ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับ พลัง FC ที่เข้ามาติดตามคุณนกนะคะ ที่เข้ามาติดตามใหม่เลยนะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณจริง ๆนะคะ นับว่าเป็น ว่าท่านเข้ามาแล้วมากดติดตามก็เท่ากับเป็นกำลังแรงใจให้กับคุณนกนะคะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ คุณนกก็ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้ทำคลิปแบบไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะคะ คลิปสบายๆซึ่งคุณนกก็ได้ทำการขับร้องเพลงนะคะคุณบอลปู่ปริจิตนะคะ เพื่อไม่ให้พลัง FC ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ เกิดความเครียดนะคะ ก็เลย แบบ ทำคลิปแบบสบายๆร้องเพลงนะคะ ตอนนี้กำลัง รอฟังผลอยู่นะคะว่ากรรมการนะคะผู้ตัดสินนะคะ พลัง FC ของคุณนกว่าจะให้คุณนก ได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ <laughs> ซึ่งคลิปที่ผ่านมานะคะ คุณนกก็หัดร้องอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ หัด ร้องจำเนื้อเพลงไม่ได้หรอกค่ะ ระหว่างที่ร้องก็มีเนื้อเพลงด้วยเนาะ อันนี้ผ่านเนาะวันนี้คุณนกก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ประเทศ Sweden นะคะ เพราะว่าคุณนกได้ทำคลิปมาหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าประเทศ Sweden เป็น ประเทศที่อยู่ในแถบยุโรป แล้วตอนนี้ก็เกิดพายุหิมะนะคะ คุณนกมาอาศัยอยู่ที่ ประเทศ Sweden นี่เกือบจะ20 ปีแล้วมาอาศัยอยู่ที่ซันวิเกนนะคะซันวิเกนนี่ก็เป็นเวลา 12-13 ปีแล้ว คุณนกไม่เคยเจอหิมะนะคะว่ามันจะตกหนักมากมายขนาดนี้นะคะ ปีนี้ปีแรกนะคะ ตั้งแต่อาศัยมา 13 ปีนะคะที่ ซันวิเกนนะคะ พายุนี่ตกหนักจริงๆนะคะ คุณนกก็ได้โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ ที่ติดตามคุณนกนะคะ ก็จะเห็นว่า คุณนกได้โชว์คลิป เกี่ยวกับหิมะนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ 2 นาที 3 นาที แล้วก็ 5 นาทีนะคะ ก็หลายคลิปเลยนะ เป็น10 10คลิปเลยนะคะ แต่คุณนกจะให้ทุกท่านนะไปติดตามนะคะคลิปที่ 257 258 แล้วก็ 264 นะคะ คุณนกได้โชว์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับหิมะนะคะ ถ้าอยากจะเห็นหิมะเนาะก็เข้าไปติดตามได้เลยนะคะ3คลิปนะคะ EP ที่ 57 EP ที่ 58 แล้วก็ EP 264 นะคะ ไปติดตามได้นะคะ ในวันนี้นะคะ ทุกท่านก็รู้นะคะว่า ประเทศ Sweden นี่ตอนนี้หิมะตกหนักนะคะ แต่ คุณนกก็ไม่ได้เล่าเลยนะคะว่าไม่ได้เล่าเลยนะคะว่า ระหว่างที่หิมะตกเนี่ย เขาใช้ชีวิตกันอย่างไรก็การสัญจรไปมานะคะทางด้านถนนนะคะ ก็การสัญจรรถก็ยังขับตามได้ตามปกตินะคะว่า เราจะมี รถตักหิมะรถเกตหิมะนะคะ ก็การสัญจรก็ไปตามปกติ แต่ถ้าหิมะตกมากๆนะคะ อย่างภาคใต้ของประเทศ Sweden เนี่ยต้องหยุดการสัญจรไปมานะคะรถไม่สามารถที่จะวิ่งได้ นั่นคือตกมากจริงๆ ปีนี้นี่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็ นอกจาก การสัญจรทางด้านรถยนต์แล้วนะคะการสัญจรทางด้านการเดินเท้าก็ ยังเดินเท้าได้ตามปกตินะคะวันไหนที่มีหิมะตกหนักๆนะคะก็เวลาออกไปข้างนอกอากาศก็จะเย็นสบายนะคะแต่ถ้า หิมะหยุดตกเมื่อไหร่นั่นแหละคืออากาศจะหนาวเย็นมากๆอากาศจะติดลบมากๆเลยนะคะแล้วก็ ถ้ามันหยุดตกประมาณสักอาทิตย์นึงนะถนนก็จะลื่นนะคะถนนก็จะเกาะเป็นน้ำแข็งเลยน้ำแข็งใสนึกถึงน้ำแข็งบ้านเราค่ะน้ำแข็งเป็นก้อนนะคะนั่นแหละมันจะเกาะติดถนนเป็นอย่างนั้นเลย ฉะนั้นก็การสัญจรไปมาทางด้านการเดินเท้าก็ต้องระวังรองเท้าธรรมดานะอย่างรองเท้า ผ้าใบอย่างบ้านเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสวมใส่ได้เลยนะคะเพราะมันไม่สามารถที่จะเกาะพื้นกับหิมะได้เกาะพื้นกับน้ำแข็งได้นะคะต้องใส่รองเท้าที่พื้นเกาะหิมะนะคะไม่งั้นจะ ลื่นล้มมันจะทำให้เกิดการ skada skada ภาษา Sweden skada ภาษาไทยก็คือ ก็จะเกิดการ พิกลพิการอ่ะมันก็ ทำให้เราเกิด ภาษาไทยพิกลพิการเนาะทุกท่านเข้าใจเนาะอาจจะทำให้แขนหัก กระดูกบิดเบี้ยวเนี่ยเพราะว่าประเทศนี้นะคะก็จะมีการ พิกลพิการกันเยอะเกี่ยวกับการที่ว่าหกล้มในพื้นหิมะนะคะในพื้นน้ำแข็งหิมะไม่ลื่นล้มค่ะแต่พื้นลื่นล้มก็พื้นที่เป็นน้ำแข็งนะคะอย่างคุณนกนี่คุณนกมาอยู่ประเทศ Sweden คุณนกลื่นล้ม2 ครั้งนะคะหัวเข่าของคุณนกนะคะไม่สามารถที่จะยืดได้เลยนะคะโอ้โหต้องใช้เวลาอยู่ หลาย หลายเดือนเลยนะคะแล้วก็คุณนกได้มีโอกาสกลับไปที่เมืองไทยแล้วก็ได้หมอที่หมอจับเส้นนะคะหมอ เขาเรียกอะไรหมอจับเส้นนี่มันเป็นภาษาไทย เขาเรียกกัดกดจุด <laughs> กดจุดนะคะไปได้หมอที่วัดโพอาจารย์วัดโพนะคะ ก็ช่วย กดจุดให้ทำอยู่2 ครั้งคุณนกก็ยืดหัวเข่าได้ก็เลยเดินได้ตามปกตินะคะ ที่นี่ถ้าล้มไม่ได้เลยนะคะมันรุนแรงมากอันตรายมากๆเลยนะคะตอนนี้ คุณนกก็บอกแล้วนะคะการสัญจรไปมาก็โอเครถยังวิ่งตามปกติการเดินเท้าก็ยังตามปกตินะคะแต่ต้องระวังนะคะถ้าวันไหนที่พื้นถนนมันเกาะเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่นั่นแหละ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนอกจากนี้ เมื่อหิมะตกหนักๆอากาศมันก็เย็นใช่ไหมคะ เราก็มีเครื่องทำความร้อนไม่ต้องห่วงค่ะ เราก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็นอกจากนี้คุณนกก็จะมาเล่ากันสู่กันฟังนะคุณนกค่อนข้างที่จะพูดเร็วเนาะก็จะคล่องแล้ว ตามไม่ทันนะคะก็มีการเล่นกีฬาประเทศทางแถบยุโรปนะคะแล้วก็โดยเฉพาะประเทศ Sweden คุณนกจะเน้นประเทศ Sweden นะคะเพราะว่าคุณนกอาศัยอยู่ในประเทศ Sweden ก็ค่อนข้างที่จะ ศึกษาข้อมูลนะคะ ประเทศ Sweden นี่ก็จะชอบเล่น ฮอกกี้กีฬานะคะฮอกกี้แล้วก็บันดี้ฮอกกี้กับบันดี้นี่ก็ถ้าดูเผินๆนะทุกท่านจะแยกไม่ออกนะคะว่ามันเล่นเหมือนกันนะคะมันจะแตกต่างที่ลูกนะคะอย่างฮอกกี้เนี่ยลูกมันจะเป็นลูกกลมๆนะคะ เป็นแบนๆแล้วก็กลมๆนะคะ ส่วนบันดี้มันก็จะเป็นลูกฟุตบอลนะคะนึกขนาดเลยลูกฟุตบอลใหญ่ขนาดนี้ค่ะมันจะต่างกันที่ลูกแต่วิธีการเล่นนี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะที่ ประเทศ Sweden นิยมมากในแถบยุโรปนิยมมากนั่นก็คือ slalom slalom ก็คือ slalom แล้วก็ skidåkning ก็คือ การเล่นสกีน้ำแข็งนะคะสกีน้ำแข็งสกีน้ำแข็งหรือเรียกอีกอย่างนึงก็สเก็ตน้ำแข็งนะคะก็จะเล่นเก่งมากๆเลยค่ะส่วนประเทศที่เล่นเก่งนะคะแล้วก็จะได้ติดอันดับแชมป์โลกนั่นก็คือประเทศนอร์เวย์นอร์เวย์นี้เหตุผลที่ทำไมเขาถึงเล่นเก่งทำไมเขาถึงเล่นสกีน้ำแข็งเก่งสเก็ตน้ำแข็งเก่งเพราะว่าประเทศของเขานี่เป็นประเทศที่มีแต่ภูเขาสูงนะคะภูเขาหัวโล้นคือมัน หิมะมันจะตกคลุมตลอดทั้งปีบนภูเขาสูงใช่ไหมคะแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นไม่สามารถที่จะยืนต้นได้มันก็จะเป็นแต่หญ้ามอที่ขึ้นอยู่บนภูเขานะคะเป็นภูเขาหัวโล้นแต่ไม่มีต้นไม้อยู่นะคะแต่ถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยความเย็นมัน มีความเย็นอยู่แล้วแต่มันความเย็นมันไม่ได้สูงสุดใช่ไหมคะต้นไม้ใหญ่มันก็จะยืนต้นได้ถ้าทุกท่านติดตามคลิปของคุณนกนะคะที่เป็นผ่านมาก็จะเห็นว่า เพราะคุณนกไปเที่ยวประเทศนอร์เวย์นะจะเห็นว่าประเทศนอร์เวย์จะเป็นประเทศที่มีแต่ภูเขานะคะที่ราบลุ่มเหมือนประเทศ Sweden น้อยมากนะคะ ประเทศของเขาก็จะมีป่าไม้น้อยมากกว่าประเทศ Sweden ประเทศ Sweden นี่ป่าไม้ก็ยังหลงเหลือ 60-70% นะคะเนาะ ตอนนี้ก็ทราบเลยใช่ไหมคะว่าประเทศนอร์เวย์เขาจะมีหิมะปกคลุมมาตลอดเขาก็มีการเขาก็เลยเล่นสเก็ตน้ำแข็งสเก็ตน้ำแข็ง สกีน้ำแข็งนี่ได้ตลอดทั้งปีเขาถึงเก่งนะคะเพราะว่าเขามีประสบการณ์มากนะคะก็เลยจะได้แชมป์นะคะส่วน ฮอกกี้กับบันดีนี่ ประเทศแคนาดานะคะที่จะเป็นระดับแชมป์เป็นระดับโลกเลยนะคะที่คุณนกติดตามเนาะคุณนกก็แต่จริงๆแล้วประเทศแถบยูโรปาและประเทศ Sweden นี่เขาก็มีการ เล่นนะคะเล่นหน้านั่น เขาจะเล่นด้านกีฬานี่หลายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เนี่ยก็ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่ spela ได้ spela ภาษา Sweden spela ภาษาไทยก็คือการเล่นกันแข่งขันนั่นเองนะคะก็จะไม่มีนะคะหน้าหิมะนะคะแล้วก็จะมีกระโดดสูง กระโดดไกลนี่เขาก็เล่นกันนะคะแล้วก็เทนนิสเนี่ยเขาก็เล่นนะคะแล้วก็ แบดมินตัน บาสเกตบอล บาสเกตเขาเล่นนะคะและอีกกีฬาอีกหลายๆหลายๆหลายๆกีฬานะคะคุณนกไม่สามารถที่จะพูดได้หมดนะคะแต่คุณนกจะเน้นนะคะอยู่สี่ สี่กีฬานะคะที่เขาเล่นอยู่ slalom แล้วก็ skidor แล้วก็ฮอกกี้กับ bandy เดี๋ยวคุณนกจะเปิดให้ดูนะคะว่า ให้ทุกท่าน ได้ดูกันเลยนะคะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ9 นาที คุณนกก็พูดเร็วเนาะ จุดๆ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูเลยนะคะ ไปดูอ่ะจะพาไปดู ฮอกกี้ก่อนนะคะ เป็นกีฬาที่คุณนกชอบมากเนาะ คุณนกก็ได้โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ มีทั้งหมด มีหลายหลากหลายกีฬานะคะ ประเภทกีฬานะคะ แต่ คุณนก วีซ่า <laughs> วีซ่านั่นก็คือ โชว์เพื่อนๆนะคะ สี่นะคะ นั่นก็คือ bandy ฮอกกี้แล้วก็ slalom แล้วก็ skidor สี่เนาะ โอ้ยสี่ประเภท คุณนกนี่ภาษาไทยสี่ประเภทกีฬานะคะที่โชว์ไป ทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการแข่งขันมันก็จะแตกต่างกันเนาะนี่คือประเทศแถบยุโรปที่เขาจะ นิยมเล่นกันมาก แล้วก็เป็นกีฬาที่เขาชอบกันมากนะคะ เพราะว่า ประเทศของเขาเป็นประเทศที่หิมะใช่ไหมคะ กีฬาด้านนี้ก็เลยเป็นที่โปรดปรานนะคะ นกก็ชอบดูนะคะ ชอบดูนะคะ แต่ว่าเล่นไม่เป็นนะคะ เหมือนประเทศไทยเราเนาะประเทศไทยเราก็ กีฬาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คือ เซปักตะกร้อใช่ไหมคะเซปักตะกร้อ แล้วก็ อีกหลาย ๆ หลาย ๆ นะคะก็ แล้วก็มวยไทยมวยไทยนี่เราก็เป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะของโลกเห็นไหมคะ แล้วก็เซปักตะกร้อแล้วก็อันดับหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นคู่กัดกับมาเลเซีย เนาะตอนแรกก็ชิงกันมาเลเซียก็ ตะกร้อก็ว่าเป็นของเขาเริ่มต้นจากประเทศเขาอะไรเงี้ยไปไปมาเซปักตะกร้อคนไทยก็ได้ไป คนไทยก็เป็น เจ้าเซปักตะกร้อ แล้วก็ มวยไทยมวยไทยตอนนี้ก็ กัมพูเดียกัมพูเดียก็คือเขมรก็พยายามที่จะเอาเขาก็ว่าศิลปะมวยไทยนี่มันต้นกำเนิดมันจากมาจากประเทศเขมรเพราะเขาดูจาก เขาดูจากผนังของวัดอะค่ะ เนาะ ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตอันนี้เราก็ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เราพูดถึงตอนนี้คุณนกก็กำลังพูดถึงว่าประเทศยุโรปอะเมื่อมีหิมะตกเขาก็ มีการเล่นกีฬานะคะ หลายประเภทนะคะ ก็อย่างที่คุณนกโชว์ไปนะคะ เนาะ ก็ คลิปนี้ก็ เล่าเกี่ยวกับประเทศ Sweden เกี่ยวกับประเทศที่อยู่ในแถบหิมะนะคะ แล้วก็ประเทศ Sweden ก็จะมีหิมะตกยาวนานถึง 5-6 เดือนนะคะ ปีนี้คุณนึกคิดว่า หิมะก็คงจะตก อาจจะ ตกไปถึงเดือนเมษาแล้วก็ปลายเดือนเมษาหิมะก็จะเริ่มละลายนะคะ คุณนกคิดว่านะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะก็พูดเกี่ยวกับด้านกีฬาเนาะแล้วก็โชว์ทุกๆท่านแล้วนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ว่าประเทศ Sweden เขามีกีฬาอะไรบ้างที่เขาเป็นที่นิยมเนาะ ทุกท่านก็เห็นแล้วนะคะ ก็มีทั้งหมดก็หลายประเภทนะคะ แต่ที่คุณนกนำเสนอมาแค่ 4 ประเภทของกีฬานะคะ ซึ่ง ทางแถบยุโรปนะคะ จะนิยมเล่นกันมาก แล้วก็ ประชาชนของเขาพลเมืองของเขาก็จะชอบดูกันมากเลยนะคะ เช่นคุณนกเองก็ชอบนะคะคุณนกชอบฮอกกี้นะคะ เพราะว่ามันใช้พละกำลังมากแล้วก็ เขาจะใช้ร่างกายชนกันนะคะ ต้องร่างกายแข็งแรงจริงๆนะคะ เนาะ แล้วก็คุณนกชอบไป ถ้าคุณนกจะไปดูฮอกกี้ คุณนกก็จะไปดูที่เยฟเลย ซึ่งห่างจากตัวเมืองของสวีเดนประมาณ 20 โลนะคะ ขับรถประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีออก สบายอยู่แล้วเนาะถ้าคุณนกมีโอกาสได้ไปดูฮอกกี้นะคะ คุณนกจะถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอ เอามา สู่สาธารณชน สู่ทุกๆท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ในช่อง YouTube นะคะถ้าคุณนกมีโอกาสนะคะ แต่ชีวิตของคุณนกทำแต่งานเนาะอ๋อเนาะอันนี้ก็เล่ากันเนาะเล่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่คุณนกทำคลิปมาก็ พูดถึงแต่หิมะแต่ไม่ได้ เล่าเลยนะคะ ไม่ได้เล่าสู่กันฟังว่า เวลาหิมะตกเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็มา เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ การเล่น กีฬา ในหน้าหิมะนะคะ ว่าเขามีกีฬาอะไรบ้างที่เขานิยม ถึงแถบบ้านเราไม่มีเนาะเล่าสู่กันฟังก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามา กดไลค์กดติดตามนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ